Story to you. ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งได้เกิดเรื่องราวประหลาดขึ้น เมื่อมีไก่ วัวควายได้ล้มตาย บางตัวเหลือแต่หัว ลำตัวหาย บางตัวเครื่องในหาย เป็นเรื่องราวที่แปลกๆที่กำลังเกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้ หลังจากอาจารย์คมซึ่งเป็นหมอผีสายดำได้เสียชีวิตลงไป ก็มีแต่เรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน รุ่งเช้า ชาวบ้านต่างมารวมตัวกันที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน เพื่อมาร้องทุกข์เรื่องของเป็ดไก่วัวควายสูญหาย บ้างก็ล้มตายเกลื่อนกลาด ลำตัวหาย หัวขาด ไส้พุงหาย เหลือแต่ตัว
เราจะทำอย่างไรกันดีล่ะผู้ใหญ่
ไอ้ทิดไปแจ้งข่าวให้ชาวบ้าน ให้พากันเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ ปิดประตูใส่กลอน อย่านำลูกเล็กเด็กแดงออกมาตอนยามวิกาล
ครับท่านผู้ใหญ่ แต่ว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยเหรอครับ เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลา ต้องดูต้นสายปลายเหตุซะก่อน แล้วถึงค่อยหาวิธีจัดการเนาะ
ยิ่งนานวันเข้า ชาวบ้านก็ต่างมาร้องเรียนที่บ้านผู้ใหญ่กันมากขึ้น บ้างก็ว่าบางวันเห็นมีร่างของแมวดำกัดกินไก่ต่อหน้าต่อตา พอจะเข้าไปไล่ มันก็แปลงร่างเป็นคน ทำให้หวาดกลัวกันไปหมด หลายต่อหลายปากพูดกันมา บอกว่าน่าจะเป็นเพราะปอบแมวดำ คิดว่าแมวตัวนั้นต้องเป็นปอบแน่นอน เพราะมันแทะกินเฉพาะไส้ของสัตว์ต่างๆ เวลาไปไหนมาไหนยามวิกาลก็จะมีเสียงหมาหอน แล้วก็เห็นร่างของแมวดำที่ย่างกรายเข้ามา ผู้คนต่างพากันหวาดกลัว วิ่งหนีกระเจิดกระเจิง
อาจารย์แดง อาจารย์แดงอยู่ไหมอ๋อมีอะไรหรือผู้ใหญ่ มาหาข้าถึงที่นี่ได้
ผู้ใหญ่ก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของตนให้กับอาจารย์แดง ซึ่งเป็นหมอผีสำนักเดียวกับอาจารย์คงทราบ
เออหนักเลยทีนี้ หนักเลยจริงๆ ทำไมหรืออาจารย์ อาจารย์ไปรู้เรื่องอะไรมาเกี่ยวกับปอบแมวดำ ไอ้ปอบแมวดำนั่น มันคือไอ้คงศิษย์น้องของข้าเอง ข้าไม่คิดว่ามันจะใช้วิชาในทางที่ผิด เพื่อให้ตัวเองอยู่ยงคงกระพัน ถึงกับถอดจิตไปอยู่ในร่างของแมวดำแล้วเป็นปอบแมวดำ ข้าไม่อยากเชื่อเลยนะอาจารย์แดง ว่าปอบแมวดำนั้นจะเป็นอาจารย์คง คืนพรุ่งนี้ ผู้ใหญ่ก็รู้ ว่าข้า พูดจริงหรือไม่
อาจารย์แดง ผู้เป็นศิษย์พี่ของอาจารย์คง รู้ว่า วิชานี้ ก็คือวิชาถอดจิตเพื่อให้ไปอยู่ในแมวดำ เพื่อให้ตัวเองนั้นอยู่ยงคงกระพัน ซึ่งอาจารย์คงเองนั้น ได้ป่วย เป็นโรคออดๆแอดๆมานาน และรู้ตนว่า ตนเองนั้น จะอยู่ได้ไม่นาน จึงได้หาจับแมวดำ แล้วก็ถอดจิตของตนนั้น ไปอยู่ในร่างของแมวดำเพื่อให้อยู่ยงคงกระพัน ในคืนต่อมา
เงียบๆนะทุกคน เดี๋ยวเราจะรอให้ปอบแมวดำมันออกมา
ผู้ใหญ่ได้ออกอุบายนำไก่ของชาวบ้านที่เหลืออยู่มาขังรวมกันไว้ที่ปลายทุ่งนา ส่งกลิ่นอันหอมหวนให้กับปอบแมวดำ เมื่อตอนดึกเงียบสงัด ผู้คนเข้านอนกันหมด ปอบแมวดำก็ปรากฏกาย พร้อมกับไล่กัดไก่ ไก่ก็วิ่งหนีกระเจิดกระเจิง อาจารย์คงและผู้ใหญ่ที่ซุ่มอยู่ ก็ปรากฏกายออกมา ต่อหน้าปอบแมวดำ ปอบแมวดำพุ่งตรงไปยังผู้ใหญ่และไอ้ทิด ไล่ทั้งสองจนวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง
ไอ้ปอบคง มานี่ มาสู้กับข้านี่
ปอบแมวดำเมื่อได้ยินเสียงของอาจารย์แดงก็หันขวับขึ้นมาทันที แล้วก็บอกอาจารย์แดงว่า พี่แดง เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่าน ท่านหนีไป
เห็นทีไม่ได้หรอกไอ้ปอบคง ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะใช้วิชาในทางที่ผิด เห็นแก่ตัวเช่นนี้ แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันไปทั่ว
อาจารย์แดงได้ร่ายมนต์คาถาแล้วก็เป่าไปที่มีดอาคมของเขา เขา ได้ไล่ทำการต่อสู้กับปอบแมวดำ อย่างดุเดือด ง้างมีดเพื่อหวังจะแทงหัวใจ ของปอบแมวดำ แต่ก็ทำไม่ได้สักทีด้วยฤทธิเดชอาคมของอาจารย์คง ก็แก่กล้าไม่แพ้กัน มีจังหวะหนึ่งอาจารย์แดงได้รัดจับตัวของปอบแมวดำไว้ได้ แต่ทว่า แรงที่มากของปอบนั้นก็สามารถดิ้นหลุดมือไปได้ การต่อสู้นั้นดุเดือดยังไม่จบแค่นั้น
จู่ๆอาจารย์แดงก็แปลงกายเป็นแมวดำอีกตัวหนึ่ง เพื่อที่จะต่อสู้กับอาจารย์คงในร่างของปอบแมวดำ แล้วร่างของทั้งสองก็กลายเป็นแมวในร่างคน ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ชาวบ้าน ผู้ใหญ่ ไอ้ทิดพากันแอบอยู่ในพุ่มไม้มองดู ต่างก็เห็น อาจารย์คงและอาจารย์แดงต่อสู้กัน เฮ้ย ไอ้ทิด ไอ้ปอบแมวดำนั่นมันคืออาจารย์คงจริงๆวะ ใช่ใช่ผู้ใหญ่ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย อาจารย์แดงได้ต่อสู้กับปอบอาจารย์คงอยู่นาน จนกระทั่งปอบอาจารย์คงนั้นเมื่อยล้าแล้วก็เสียพลาดท่าไปในที่สุด แล้วปอบแมวดำก็กลับคืนสู่ร่างแมวดำ อาจารย์แดงได้จังหวะเอามีดหมอแทงไปที่ขั้วหัวใจของปอบแมวดำ ปอบแมวดำกรีดร้องลั่นป่า ชาวบ้านผู้ใหญ่ไอ้ทิดพากันตกตะลึง จนกระทั่งแมวดำนั้นสิ้นชีวิตในที่สุด อาจารย์แดงได้พาร่างแมวดำไปทำพิธีที่หน้าบ้านของอาจารย์คง ซึ่งภายในบ้านนั้นก็มีร่างที่ไร้วิญญาณของอาจารย์คงอยู่ แต่ไม่มีการเน่าสลายใดๆ เราจะต้องทำลายร่างของอาจารย์คงไปด้วย จะเผาร่างแมวดำแล้วก็ร่างอาจารย์คงไปพร้อมๆกัน มิเช่นนั้นหากอาจารย์คงหาร่างแมวดำใหม่ได้ หมู่บ้านก็จะไม่สงบสุขสักที ว่าแล้วชาวบ้านต่างช่วยกันหาฟืนมาสุมกองที่ร่างของปอบแมวดำ แล้วจุดไฟเผา แล้วก็เผาทั้งบ้านของนายคงและร่างของนายคงไปด้วย หลังจากนั้นต่อมา หมู่บ้านก็มีแต่ความสงบสุขสืบมา
Story to you.